ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພົບພໍ້ໃນຊ່ອງອອນສາວລາວບ້ານນາເນາະ. ชีวิตไม่มีการสิ้นสุดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทีนี้เราก็มีการเดินทางออกต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือไปจังหวัดขอนแก่นเนาะ อำเภอสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดขอนแก่นนั่นเองเนาะ ก็สิติดกับเเลยเเลยเนาะพี่น้องเนาะ ติดกับเมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะ. อันนี้เฮาก็เดินทางมา ก็ออกจากกรุงเทพมาหน่อยหนึ่งอะเนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็น ถามเจ๊ว่าเป็นโรงงานผลิตปูนบ่พี่น้อง เขาเจ้าว่าเนาะ. อันนี้บ่ฮู้ว่าฮอด จักฮอดไสเด้อพี่น้องเด้อ โตนี้ออนก็บ่แน่ใจว่าใกล้จะฮอดเขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนฮอดเขาใหญ่เนาะ. นี่มันก็สิมีโรงงานเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปกันสามคน ออน ยาย เจ๊ ครั้งแรกที่ไปกันแบบบ่มีเฮียไปนำเนาะพี่น้อง ก็เดินทางกันแต่ออกจากบ้านแต่ 6 โมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็หวังว่าสิฮอดไวอยู่เนาะ. พี่น้อง หนทางที่อยู่บนหัวเฮานี่ก็คือ เจ๊ว่าถ้ามันมีแบบว่าเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ หรือว่าเทศกาลที่ว่าคนเดินทางไปต่างจังหวัดเนาะ เขาเจ้าก็สิเปิดให้ใช้เส้นทางนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าบ่มีนี่ก็สิบ่ค่อยได้เปิดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็แล่นเส้นข้างล่างเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็น่าจะฮอดเขาใหญ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเห็นกังหันแล้ว มาฮอดมาเถิงแล้วเนาะพี่น้อง เจ๊วันกะ <laughs> อันนี้เจ๊ใหม่ เพิ่นแกงเขียวหวานไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้าเนาะจ้า
เป็นตาแซ่บอยู่บ่ล่ะเจ๊
ค่ะ พี่น้อง ฮอดขอนแก่นแล้วเด้อ นี่คือจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองชมพู ก็จะว่า
ชุมแพ
ฮะ
ชุมแพ
เออ อำเภอเมืองชุมแพ แล้วกะเขาเอิ้นอีหยัง เขตอีหยัง อันนี้ใกล้โรงเรียนเลยเนาะ
โรงเรียนจังหวัด
โทรหาใคร โรงเรียนนะคะ FC เพิ่นบอกว่า โรงเรียนนี่เพิ่นเคยเข้าเนาะ เข้า
โรงเรียนที่อยู่ในวัดนะ
บ่ดะ
โรงเรียนอย่างเดียว
คนละหม่องกับวัดพุ้น
ใส่วัดที่พุทธเนาะ
คนละเขตอยู่ อันนี้เขาเอิ้นหยัง
อันนี้สุขศาลา
โรงพยาบาล
เออ สุขศาลา
ตำบล ตำบล เด้ ตำบลบ้านใหม่ ทางนั้นก็
ชื่อนี่วะ ดอกไม้ตาม
ตาข่อยคือมัวๆ ไม่เมีย มันมืดนี่ บ่ได้เฉาะแสง
บ่ มันบ่ได้ออกมานอกก็คืออะไร
เขตบ้านนอกกันเด้อพี่น้อง ไปซื้อเป๊ปซี่กันนะ
เข้ากรุงเทพ
ไปซื้อเป๊ป
เอาออกนอกบ้าน
ไป นี่ไง ศูนย์พัฒนาน็อกดาวน์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ จังหวัดขอนแก่นเด้ อำเภอเมืองสีชมพู
นะ อำเภอเมืองสีชมพู
อำเภอสีชมพู อำเภอสีชมพูเนาะพี่น้อง มากับสาวงามเนาะพี่น้อง สาวงามอีกท่านหนึ่ง ตกน้ำเด้อยาย
ไม่เป็นไร เราก็ไปเอาก้ามาดำนา
<laughs>
โอเค โอเค
ยังเฮ็ดงานอยู่ ยังเฮ็ดงานอยู่ปะ
ใช่
เนาะ
เออ ยังเฮ็ด เลิก 5 ทุ่ม ทำงานเมืองไทยก็คือราคามันมา มันก็อยู่หั่นเลย ก็ไม่ไปเสียเลย ก็ 4 ปีอยู่หั่นต่อไป
มาพร้อมเจ้าพวก ข้างหน้านี่คือร้านค้านะคะ ຮ້ານຄ້າອັນໃຫຍ່ເນາະ น่าจะมีครบทุกอย่าง
เอาแต่เป๊ปซี่นะ
จ้า ขวดใหญ่ มีไหม มีอยู่ 50 บาทนี่ อ่ะ ไม่มี ໂອ້ ບໍ່ມີກໍເອົາຕົວນີ້ກໍໄດ້ເອື້ອຍ ເອົາສອງຂວດ. ໂຕ ອ່ະ จ่ายเงินนะจ๊ะ ເອົາຕົວນັ້ນເດ້ เอาเท่าไหร่อะ เอาไปเป็นสามเลยก็ได้ ເງິນພໍຢູ່ບໍ່? ຈັກບາດ? ຈັກບາດ?
รวมกันเท่าไหร่คะ
<laughs> ເອົາໂລດ. ຮ້ານຄ້າເພິ່ນໃຫຍ່ຂະໜາດເລີຍ ມີຄົບທຸກຢ່າງ ຕັ້ງແຕ່ຂອງໃຊ້ຈົນໄປຮອດຂອງສອຍ.
มันอันเดียวกันไหม
ຮະ?
มันอันเดียวกันไหม
ຈ້າ.
ของใช้กับของสอยมันอันเดียวกัน
ເອື້ອຍຊິເອົາຫຍັງວະ?
กินจนอิ่มเลย ลูกอมอะ ไม่รู้จะอมอะไร
ນີ້ ລັດລົງເມືອທາງນີ້.
ໄອ້ຕອນບໍ່ເຮັດງານກໍໄວດີແທ້ດອກ.
ເປັນຫຍັງ?
ເອົາມື້ ເວລາເຮັດງານນີ້ຊ້າ ໄອ້ໝ່ອງທີ່ເຮົາເຮັດຕອນແບບບໍ່ສະບາຍໃຈແຮງເຕັກນະ. ໂອ້ຍ ນານຄ່ຳແນ່ນອນ
ເນາະ.
ໝ່ອງແບບໄປໝ່ອງໃດແບບ ຄືແບບຄຽດບໍ ມັນແບບຫຍັງ ຄືນານຄ່ຳນານມືດທະວ່າ ແລ້ວກໍປານໃດຊິສິ້ນເດືອນວ່າ.
ຖ້າໝ່ອງຖືກໃຈນະ.
ຖ້າໝ່ອງຖືກໃຈ ໂອ້ຍ ມ່ວນຄັກວ່າ ເສື້ອຜ້ານີ້ກໍພາເກັບອອກ. ຖ້າໝ່ອງໃດຄືວ່າຕະຫງິດຕະຫງິດຕະຫງິດນະຫະ ເສື້ອຜ້າບໍ່ເອົາອອກ ໄປສີ່ມື້ນະຄືກັນ ເສື້ອຜ້າກໍບໍ່ຈົກອອກ. ຄິດນີ້ນະ ເອົ້າ
ມັນຊິບໍ່ລອດຢູ່ແລ້ວເນາະ. ມັນມີເສັ້ນຢູ່ນະ ຄົນເຮົາ.
ຄິດແບບບໍ່ຄັກໃຈນີ້ ມັນເປັນຈັ່ງໃດເພາະວ່າ ໝ່ອງສ່ວນໂຕກໍບໍ່ມີ ບັດນີ້ອາບນ້ຳກໍຍັງໄດ້ໃສ່ຂ້າງນອກເຮືອນເສື້ອຜ້າ.
ອັນໝ່ອງເອື້ອຍໄປບໍ່?
ກໍເລີຍ
ທົດລອງຈັກໝ່ອງແລ້ວຕັ້ງແຕ່ມານີ້?
ໝ່ອງດຽວ. ອໍ ງານໂຮງງານເທື່ອໜຶ່ງ.
ອໍ
ພຸ້ນ ສະເຊີງເຊົາ.
ໂອ້
ອັນນັ້ນງານໂຮງງານນະ ງານໂຮງງານຂອງໄອ້
ທົ່ວໄປ
ແມ່ນພຽງ
ຄິງວັນຈັກ
ບໍ່ແມ່ນ ມັນແມ່ນຫຍັງ ບໍ່ແມ່ນຄິງວັນນີ້ ນີ້ ອີຫຍັງ ອີຫຍັງຖືກນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ບ້ານຫຼັງນີ້ໃຫຍ່ເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນບ້ານພໍ່ໃຫຍ່ບ້ານບໍ່ນີ້?
ບໍ່ແມ່ນປະກາດກິນນີ້ບໍ່?
ພວກເຂົ້າມາເລີຍ. ນີ້ເດີໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມັນຊິກັດຢູ່ບໍ່ນີ້ຍາຍ? ຍາຍຊິກັດຢູ່ບໍ່?
เราจะย่างไปได้ไหม
ມັນຊິບໍ່ກັດເຮົາບໍ່?
ຈັກແຫຼະ ໄປລອງເບິ່ງ.
ໂອ້ ໝາເດ້
ຢ້ານຢູ່ນີ້ ບໍ່ກ້າຍ່າງບໍ່ເດ້.
ຫ່ວຍ ມັນຊິບໍ່ກັດບໍ່ຍາຍ?
ເອີຍ
ຕົວ ຄືລ້ຽງລູກນ້ອງໄວ້ຫຼາຍແທ້ນີ້.
ໄປ
ຮັກສາບ້ານ
ຈ້າ. ອຸ້ຍ
ໃຫ້ລາວຈັດການ.
ບໍ່ ເບິ່ງໝາຜົມນີ້ບໍ່ມີ.
ຫ່ວຍ
ເຮົານຶກວ່າຊິໄລ່ໃຫ້ຊັ້ນດອກ.
ມັນບໍ່ກັດດອກ ໝາມັນຕິດເຊິ່ງ
ກັດເດ້ ກອກຂຶ້ນຫົວເລີຍ.
ບໍ່ຕ້ອງມາທັກທາຍກັນເດີ.
ສຽວ
ເກີນໄປ
ສຽວໃສ່.
ດອກໄມ້ນີ້ກໍງາມຢູ່.
ຕັ້ງໃຈນະ.
ເນີ້ຍ
ເດ້
ເຮືອນແມ່ກໍປະມານນີ້ແຫຼະ.
ອໍ
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕໍ່ ບໍ່ໄດ້ຕໍ່ຂ້າງຕໍ່ຫຼັງ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ສ່ຳນັ້ນກໍພໍແຫຼະ ຕ້ອງເຮັດໃຫຍ່ດອກ.
ສອງຊັ້ນແບບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕໍ່ໜ້າ ມີແຕ່ຕໍ່ດ້ານຫຼັງອອກໄປ. ອັນບໍ່ ອັນນີ້ຍັງຝາຢູ່ນີ້ ຍັງຝາ ກະຈົກກໍແບບນີ້ນະ. ອັນນີ້ບໍ່ມີໃຜຢູ່ທີ່
ມີ ນີ້ລົດໄຖຄັນໃຫຍ່.
ສີຟ້າ. ກໍຍັງບໍ່
ເຮົາຍ່າງໄປທາງໃດນີ້ເນາະ?
ເອົາຕົງໄປຊະກ່ອນແຫຼະ.
ແມ່ນຫຍັງນະ? ຮະ?
ມັນກໍຊິງົງໄປນີ້ລະ ເບິ່ງກ່ອນ.
ອໍ ໃນໂຮງຮຽນ. ໂອ້ຍ ຕາ
ມັນກໍຊິງົງໄປນີ້ລະ ມັນກໍໂຮງຮຽນກັບວັດນີ້ລະ. ຍ່າງຈາກຫັ້ນໄປຫັ້ນ ແລ້ວເຮົາກໍລັດມານີ້ ຊອຍມາອ້ອມມາ.
ບ້ານຫຼັງນີ້ກໍຄັກ ບໍ່ມີຄົນຢູ່ອີ່ຫຼີຫຼັງນີ້.
ບໍ່ມີແລ້ວແບບນີ້ ເຂົາເຈົ້າໄປເມືອງນອກໝົດ ເຈົ້າໄປເມືອງນອກໝົດລະ.
ເດ້ ບ້ານຄຸນຍາຍ.
นี่ก็โรงเรียน